อ่ะอันนี้ผมจะต่อดูหกหัวนะครับ จริงๆมันได้ถึงแปดหัวนะ อันนี้ผมลองดูหกหัวนะครับ นี่ครับ หลังรถไถ หนึ่งหัว สองหัวสามหัว สี่หัวห้าหัว อันนี้หัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเราหมุนเนี่ยดูดูครับ เห็นไหมอยู่ที่เราหมุนอันนี้ครับ หมุนเราหมุนปรับได้นะครับผมดูนี่ครับ ดูความไกลครับ อันนี้ดูครับหลังคา หลังคาชั้นสองนะครับ พ่นได้สบาย อ่าวันนี้เราจะพามาพบกับปั๊มพ่นยาที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมตอนนี้มีรุ่นใหม่มาแนะนำด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมาแนะนำรุ่นแรกก่อน นะครับ ตัวนี้ปั๊ม สิบห้า บาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ระบบตัดออโต้นะครับ มี pressure switch นะครับผม ตัวนี้มีเป็นระบบไดอะแฟมนะครับ เป็นลูกยางอยู่ด้านในนะครับผมนะครับ เป็นมอเตอร์ DC สิบสอง โวลต์ ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อน ของเจ้าพระยาจะมีพัดลมระบายความร้อนทุกตัวนะครับทำให้สามารถใช้ติดต่อกันได้นาน ห้าถึงแปด ชั่วโมงติดต่อกันได้เลยนะครับผม อ่ะตัวนี้ ตัวนี้สามารถที่แบตเตอรี่ได้เลยครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่แนะนำแบตเตอรี่ที่มันมากกว่า ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไป เพราะว่ามันจะทำให้เราใช้ได้นานขึ้นนะครับผม ถ้าแบตน้อยมันก็ใช้ได้หมดเร็วนะครับ เราแนะนำให้ ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ดูด สายดูด สี่ หุนนะครับ ทางออก สาม หุน คือแน่นอนดูดเยอะออกน้อยแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับพ่นยา พ่นยา เอ่อ พ่นยาที่ต้นไม้สูง เอ่อ พ่นยาลากสายไกลๆได้ สองร้อย เมตร แล้วก็ไว้หลังรถไถ เอ่อ ติดหัวปีกผีเสื้อ หัวพ่นยาหลังรถไถที่ประมาณ หกถึงแปด หัว แนะนำเป็นตัวนี้เท่านั้นที่แนะนำนะครับ คือเพราะว่ามันแรงดันน้ำมันเยอะ มันได้ สิบสาม ลิตรต่อนาที มันดันน้ำเยอะ แรงดันน้ำแรงนะครับผม ตัวนี้ อ่ะ ตัวแรกนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สองเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบแปด บาร์นะครับ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใช้แบตเตอรี่เหมือนกัน คีบแบตได้เลย สามารถต่อสายได้ยาวเพิ่มจากเดิมก็ได้นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไง ดูนี่ครับ อ่ะ ตัวนี้มีเกจสามารถปรับแรงดันได้นะครับผม ปรับแรงดันได้ มีปรับตรงนี้ ปรับแรงดันก็หมุนเข้านะครับ หมุนออกนะครับ เป็นระบบเดนน้ำทิ้ง เป็น เป็นระบบน้ำวน สามารถปิดวาล์วได้เหมือนกัน ปิดวาล์วที่ด้ามปุ๊บ น้ำ น้ำไม่ออกที่ทางออกแล้ว จะไปออกที่น้ำวนแทนนะครับผม ปิดได้ เดินพ่นได้เหมือนกัน ตัวนี้พ่นได้สูง สิบ เมตรขึ้นนะครับ สิบถึงสิบห้า เมตรได้สบาย ใช้สายได้ สองร้อย เมตรได้สบายเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เน้นพ่นยาสายเดียว ไม่ ไม่แนะนำให้เป็นติดหลังรถไถนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ แนะนำแบตเตอรี่ ยี่สิบ แอมป์ขึ้นไปเหมือนกันนะครับผม ใช้ระบบน้ำมันหล่อลื่น นะ มีระบบน้ำมันหล่อลื่นปั๊ม เหมือนปั๊มสามสูบไฟฟ้าครับ นะครับ พกพาง่ายมาก หิ้วง่าย มีที่ยึดให้นะครับ สวิตช์เปิดปิดกันน้ำใช้งานง่ายมาก แล้วก็ทุกตัวที่ผมบอกครับ มีพัดลมระบายอากาศด้านหลังทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ดูแลรักษาง่าย อะไรหาง่าย ใช้งานดีมาก แนะนำครับผม อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายมาใหม่ล่าสุดนะครับ นะครับ ตัวนี้ รุ่น สิบแปด บาร์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นไฟฟ้าสำหรับลูกค้าที่แบบว่า เอ้ยบะ เอ่อ ที่สวนเรามีไฟ แต่เราอยากใช้รุ่นเนี้ยนะครับ ราคาโอเคเลยไม่แพงเลยใช้รุ่นนี้ทีเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้อง ต้อง ต้องใช้อะไรมากครับ ก็เสียบปั๊บ เหมือนกัน ระบบน้ำวน ระบบสายดูด เอ่อ สายดูดเหมือนกัน สายดูดตัวนี้สี่หุนเหมือนกันนะครับ สายดูดสี่หุน รีดออกมา สามหุน สายพ่นยาทั่วไปเหมือนกัน ปรับแรงดันได้นะครับ ปรับแรงดันได้ตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ เติมน้ำมันหล่อลื่นตรงนี้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับ ชุดเริ่มต้นนะครับ จะเป็นสาย สิบ เมตรให้นะครับ แล้วก็มีด้ามพ่นให้นะครับ แล้วก็มีสายดูดกรอง สายน้ำวนนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้สายดูดกรองนะครับ ที่มีในชุดให้นะครับ สายดูดกรอง แบบแข็งนะ กัน กันสายงอนะครับ เป็นกรองละเอียด สีแดงนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อ่ะ สาย สายน้ำวนสำหรับปั๊ม สิบแปด บาร์ ปั๊ม สิบแปด บาร์จะมีสายน้ำวนให้ นะครับ แล้วก็ ชุดเริ่มต้นก็มีสายให้ สิบ เมตร นะครับ สายพ่นยาให้สำหรับแบบลูกค้าพ่นใกล้ๆนะครับ ประมาณ สิบ เมตร อ่า แล้วก็ ด้ามพ่นยา ทองเหลือง เกลียว เอ่อ วาล์วเปิดปิด นะครับ คือในชุดก็จะมีแถมให้ตามนี้นะครับผม อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวแต่ละตัวกันครับผม อ่า เริ่มตัวแรกนะครับ ปั๊ม สิบห้า บาร์ อุปกรณ์ที่มีก็ กรอง สายดูด ด้าม สายพ่น แล้วก็วาล์ว แล้วก็ตัวแคม แคมรัดนะครับ แล้วก็ที่คีบแบต นะครับ อันดับแรกก็ต่อสายดูดก่อนนะครับ วิธีทำก็ เอาสายดูดใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็เอาแคม รัดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวไขควง ยิงเข้าไป นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ จากนั้นก็เอา กรองใส่ เกลียวที่มีมาให้ที่สายนะครับ ไปเลยครับ กรองละเอียดนะครับ ไม่ต้องกลัวตัน อ่ะ กรองไว้จุ่มนะครับ จุ๋ม อ่ะ จากนั้นสายพ่นนะครับ อันนี้ชุด ชุดแรกนะ ชุดที่ สิบ เมตรนะครับ ผมใช้ได้ถึง สองร้อย เมตรนะครับ ผมเอาสาย สิบ เมตรมาลองให้ดูก่อน นะครับ อ่ะเราก็ใส่เข้าไป นะครับ หมุนเข้าไปเลยครับรุ่นนี้จะมีเทปพันเกลียวแถมให้นะครับทุกครั้งพันเทปพันเกลียวก่อนนะ นะครับถึงจะใส่พวกข้อต่อต่างๆกันน้ำรั่วนะครับ อ่ะอันนี้ เป็นเกลียวไว้ใส่ ต่อจากสายเสร็จเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับ วาล์วเปิดปิดปั๊บ ตามด้วยด้ามสุดท้ายเลย ด้ามนะครับ หมุนเข้าไป โอเค อันนี้เปิดอยู่นะครับด้ามสามารถหมุนปรับได้ หมุนซ้ายคือแกนย้อนลงมานะครับหมุนขวาแกนแกนดันขึ้นไปไม่แนะนำให้ดัน หมุนจนสุด เนี่ยครับ มันจะไปปิดทางน้ำออกนะครับแล้วก็ น้ำก็จะไม่ออกที่หัวนะครับต้องหมุนมาทางซ้ายหน่อย อยู่กลางๆก็ได้ครับมันจะมี หัวเอ่อเดี๋ยวหัวมันก็จะบอกว่าเออมันตันแล้วหรือว่ามันพุ่งหรือมันฝอยเราหมุนดูได้เลยเดี๋ยวจะพาไปทดลองกันดูโอเคครับผม
อืม
อ่าตัวต่อไปครับเป็นตัว สิบแปด บาร์รุ่นแบตเตอรี่และไฟฟ้าต่อเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันดับแรกสายดูดสายดูดก่อนนะ สายดูด มันคล้ายๆตัว สิบห้า บาร์ครับ เราใส่กรองไปก่อนก็ได้ เอารัดให้แน่น อ่ะใส่กรองไปเพื่อจุ่มน้ำนะครับ เสร็จแล้ว ใส่แคมเข้าไปสายดูดนะครับ ดันเข้าไปเลย อืมแล้วก็เข็มขัดรัด สายดูดเราพยายามรัดให้แน่นครับรัดไม่แน่นเดี๋ยวมันจะไม่ดูดน้ำ อ่ะ แน่นละ อ่ะโอเคต่อไป ต่อไปมันก็จะเป็นตัว สายน้ำวนอยู่นี่ครับสายน้ำวน อ่ะสายน้ำวน ใส่ไปในไหนใส่ไปในถังเหมือนกันนะครับจุ่มลงถังเหมือนกันอ่ะหย่อนลงไปอ่ะเสร็จแล้วสุดท้าย สายพ่นยา นะครับสายพ่นยา สายพ่นยาด้ามนะครับ หมุนหมุนเข้าไปเลยครับ อืม อ่ะประมาณนี้ครับผม นี่คือตัว สิบแปด บาร์นะครับ สามารถปรับแรงดันได้ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยว่าแรงแค่ไหนและแรงมากด้วยนะครับ โอเคครับ อ่าลองผมจะลองกับแบตตัวเล็กนะครับ ตัวนี้จริงๆมันแนะนำให้แบตใหญ่กว่านี้นะ อันนี้แค่ทดลองนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อแบตเรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปสายดูดใส่น้ำวน จุ่มลงไปในถังน้ำยาของเรา นะครับ ที่เราผสมไว้ นะครับผม อ่ะ จากนั้นเปิดสวิตช์ นะครับ เปิดสวิตช์ครับ อ่ะน้ำดูดขึ้นมาแล้วครับ อ่านี่ครับ ดูนี่นะครับ อันนี้คือละอองนะครับละอองที่ออกมานะครับ นี่ ถ้าเราหมุนเนี่ยดูดูครับเห็นไหมอยู่ที่เราหมุนอันนี้ครับ หมุนเราหมุนปรับได้นะครับผมดูนี่ครับ ดูความไกลครับ อันนี้ดูครับหลังคา หลังคาชั้นสองนะครับ พ่นได้สบายนะครับอันนี้ด้ามไม่ใช่ด้ามเทอร์โบนะถ้าด้ามเทอร์โบมันจะ มันจะได้สูงกว่านี้แน่นอนครับเป็นสิบเมตรอะครับผมอันนี้เป็นด้ามที่เราแถมให้ด้ามแต่ว่าด้ามนี้ข้อดีคือสามารถปรับละอองได้ นะครับ ดูครับแค่หมุนนะครับจับเนี้ยแค่หมุน นะครับผม แรงดีจริงครับตัวนี้ นะครับ พ่นยาได้สบายครับ ลากสายได้สองร้อยเมตรนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูปรับแรงดันดูเพิ่มนะครับ อ่าอันนี้ลดลงอันนี้ปรับลดลงดูแรงดันนะครับ อ่าวิธีการปรับแรงดันนะอันนี้ลดลงนะครับอ่าเราเราเราลองเพิ่มดูนะครับ โอเคก็จะขึ้นมา ให้สุดเลยอ่ะ เนี่ยครับมันก็จะแรงเห็นได้ชัด อ่ะนี่ครับ ฉีดได้สบายครับผมไกลสิบเมตรเนี่ยครับ ไกลเป็นสิบเมตรเลยนะครับ ผมปิดวาล์วปั๊บ อ่ะปิดวาล์วน้ำมันออกวนออกนี่ครับ นี่ พอปิดวาล์วน้ำก็ก็วนออกน้ำวนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูตัวไฟฟ้ากันมั่งครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวไฟฟ้านะครับ เหมือนกับตัวแบตเตอรี่เมื่อกี้เลยแต่ว่าเราไม่ต้องต่อแบตละ สำหรับลูกค้าลูกค้าที่มีไฟไฟฟ้าเสียบได้เลย นะครับผมเราเสียบได้เลยแล้วก็เปิดสวิตช์ทำงานเลยง่ายมากครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ครับ แค่นี้ครับผมก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูตัว สิบห้า บาร์กันต่อนะครับ โอเค มาลองดูการทำงานตัว สิบห้า บาร์นะครับ รุ่นตัดอัตโนมัตินะครับผม อ่ะผมคีบแบตเลยนะ ครับ นี่ครับ แรงครับ แรงดันดีมากนะครับ หมุนปรับที่ด้ามได้นะ ดูนะครับ สูงเป็น สิบ เมตรนะครับ ไกล สิบ เมตรขึ้นอยู่แล้วครับ นะครับ อันนี้ด้ามธรรมดานะครับ ด้ามธรรมดาที่สามารถปรับถอยได้นะ ดูความละอองนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูความละอองนะ นี่ครับ สามารถปรับละอองแบบจ๋าๆได้ครับ นี่ครับ ละอองดีมาก ละอองแบบว่า นี่ อ่ะ รุ่นนี้พิเศษยังไง ตัดออโต้ ดูนะครับ ปิดวาล์ว ปั๊บ อ่ะ เครื่องหยุดนะครับ อ่ะ ลองดูที่เครื่องนะ อ่ะ ผมเปิด อ่ะ เครื่องทำงานนะครับ อ่ะ ผมปิด นี่ครับ นี่คือพิเศษ คือลากสายไปเลย สองร้อย เมตร ได้เลยสบายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปต่อกันกับสาย อ่า หลังรถไถกันดู ผมเทสตัว หก หัวนะครับ ไปเลย อ่ะ อันนี้ผมจะต่อดู หก หัวนะครับ จริงๆมันได้ถึง แปด หัวนะ อันนี้ผมลองดู หก หัวนะครับ นี่ครับ หลังรถไถ หนึ่งหัว สองหัว สามหัว สี่หัว ห้าหัว อันนี้หัวสุดท้ายนะครับ คือแรงดันไปต่อได้อีกนะครับ โหแปดหัวได้สบายครับ ไว้หลังรถไถนะครับ อันนี้เป็นหัวพ่นทองเหลือง คือพวกนี้มีขายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดู แรงดีมากครับ ประหยัดเงินด้วยครับ ต่อแบตเตอรี่รถไถได้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ